สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวสิบอันดับสกุชชี่ที่ชอบตามคำขอน้องคนที่ขึ้นบนหน้าจอเลยนะคะ โอเคค่ะไปดูกันเลย โอเคค่ะก็รถไฟมานะคะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะก็คือฝนมันกระเด็นโอเคนะคะนี่นะคะมันกระเด็นแล้วก็ข้างหลังห้องน้ำไม่มีอะไรนะคะ โอเคมีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษเลยค่ะเราจะมาทำสิบอันดับสกุชชี่ชอบตามคำขอของน้องเขานะคะโอเคค่ะเรามาดูอันดับที่สิบกันเลย อันนี้เป็นมินิโรยซอมนะคะ สีชมพูเรา paint เอง slow มากๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะอันดับที่สิบของเราไปดูอันดับที่เก้ากันเลยอันดับที่เก้ามีสองอันนะคะก็จะเป็นโดนัทนั่นเองค่ะ อันนี้เราทำเป็นแบบว่าสิบอันดับสกุชชี่ที่เราซื้อมาใหม่แล้วเราชอบนะ เพราะว่าอันที่เราซื้อมาใหม่ๆทั้งนั้นเลย นะคะแล้วก็จะเป็นชิ้นนี้ นะมันน่ารักมากๆเลยก็คือเราไม่สะสมสกุชชี่ของแท้แล้วนะคะแล้วก็จะไม่สะสมสกุชชี่แล้วด้วยก็เลยแบบมีแต่ของที่ไม่แท้นะ ดูอันดับแปดกันเลยค่ะนี่เป็นอันดับแปดนะคะ มิกกี้เมาส์ คือมันเป็นแอ่งเลยอะ <laughs> นี่นะ ดูอันดับที่เจ็ดกันเลย นี่ค่ะอันดับที่เจ็ด ไข่ สโลนะคะแต่ว่าถุงมันติดอยู่ นี่นะ อันดับที่หกค่ะ เป็นปังแผ่นปิกาจูนะคะมันสโลมากๆ สโลมาก อันดับที่ห้ากันเลยบันปิกาจูนะคะ background ไม่สวยเลย พูดหลายรอบแล้ว มัน slow ที่สุดในคอลเลคชันเราเลยนะคะ slow กว่าสตรอเบอรี่ อันดับสี่อันดับสี่เป็นพายนะคะ มี magnet ด้วยนะคะ แต่หลุดแล้ว อันดับที่สาม เป็นหมีพูนะคะ มีสาย Star Flying แล้วก็มีลายเส้นด้วย เคยรีวิวหลายรอบแล้วแหละ อันดับที่สองกันเลยค่ะ เป็นเอ่อครัวซองนะคะ ซื้อมาถูกมากๆด้วยนะอันนี้สี่สิบบาท หรือหกสิบเออหกสิบนะ นกก็ร้องจัง อันดับที่หนึ่งกันเลยเออเมื่อกี้เห็น ใครไปไม่ได้ สตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ นี่ นี่นะคะ สโลเหมือนเดิมเลย แต่ตัวนี้คือเราทำจุกหลุดแล้วก็แม่บ่นนะคะ เราก็เลยไม่ได้เล่นเท่าไหร่ โอเคค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะจีน้องก็ได้ทำแล้วนะคะ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย